สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีนะครับ ที่ได้เอารถอ่าโตโยต้าอันติส หนึ่งจุดหก ปี สองพันสิบห้า อ่า ไม่ใช่ สองพันสิบห้า สิ ประมาณสัก อ่า ปีเท่าไหร่วะ ปี สองพัน กว่านะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่าผมก็จำปีไม่ได้เนาะ แต่ทีนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการขับเกียร์ ออโต้นะครับสำหรับมือใหม่ ป้ายแดงนะครับ อ่า ก็เกียร์ออโต้เดี๋ยวจะแนะนำก่อนเกียร์ออโต้มันจะมีตัว P P คือจอดใช่ไหมครับ ใส่ P กรณีไหน ใส่ P กรณีที่จอดอยู่บ้านนะครับ แต่แนะนำว่าต้องดึงเบรกมือก่อนนะ ก่อนใส่ตัว P เกียร์ R คือเกียร์ถอยครับ เกียร์ R คือเกียร์ถอยทุกคนคงจะรู้อยู่แล้ว ส่วนเกียร์ N นะครับ เกียร์ N เป็นเกียร์ว่างนะครับ เวลากรณีที่เราแบบจอดติดไฟแดงจอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนเกียร์ D D อ่า ถ้าเป็น revo ถ้าเป็น revo มันจะเป็น D แล้วก็เป็นบวกบวกลบ ถูกไหมครับ มันจะไม่มีเกียร์สองเกียร์ low นะ revo จะไม่มี แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆ มันจะมี สาม D นะครับ สามก็คือแค่สามจังหวะ ตัว D ก็คือขับเคลื่อนปกติ เกียร์สอง สองเนี่ยใช้สำหรับกรณีที่ เรานะครับ ต้องการรอบที่สูงขึ้นนะครับ เราก็สามารถตบมาที่สองได้เลย ส่วน low ใช้สำหรับแบบกรณีที่ขึ้นเขานะครับ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิด revo มันเคยมีเกียร์ low อยู่นะ เอ้ยไม่ใช่อ่าวีโก้มีเกียร์ low แต่ถ้าเป็น revo อ่ะมันไม่มี นะครับ อ่าวิธีการขับง่ายๆนะครับ อ่าเราไปดูที่เท้านะครับ นี่นี่คือเบรกนะ อันนี้คือแป้นเบรกนะครับ เวลาเราจะปลดเกียร์นะครับ ใส่มาที่ตำแหน่ง N ก่อนนะครับ เหยียบเบรกแล้วก็ ใส่ที่ตำแหน่ง N นะครับ แล้วก็คลาย แล้วเราก็ปลดเบรกมือลง ปลดเบรกมือลง แล้วก็ใส่เกียร์ถอยหรือเกียร์ D นะครับ อ่า ถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับ มันจะต้องทำแบบนี้นะเหยียบเบรกแล้วก็ค่อยใส่เกียร์ ส่วนกรณีที่เราจะจอดนะครับ สมมุติว่ามามาเกียร์ N ปุ๊บ เกียร์ D นะ เกียร์ D อ่า อันนี้ผมอยู่ในที่อันนี้นะครับ อ่า เกียร์ D ปุ๊บ เราก็เหยียบเบรกเสร็จแล้วก็เราดัน N นะครับ ดัน N ดันขึ้นไป N เหยียบเบรกก่อนนะ เหยียบเบรกก่อน แล้วค่อยดัน N นะครับเพราะตอนนี้มันมองไม่เห็นเท้านะ ถ้าผมขยับขาอีกก็คงไม่ได้นะครับ ดัน N เสร็จ ถ้าเราจะใส่เกียร์ P ทำไง เนี่ยดึงเบรกมือนะครับ ให้อยู่ปุ๊บ แล้วเราก็เหยียบเบรกยังเหมือนเดิมนะครับ เบรกยังเหมือนเดิมนะ เหยียบเบรกยังยังเหยียบเบรกเหมือนเดิมนะ แล้วค่อยใส่ตัว P นะครับ อันนี้จะช่วยได้ แล้วเราค่อยคลายเบรกลง เป็นการรักษาเกียร์ไปโดยอัตโนมัตินะครับ เป็นการรักษาเกียร์โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราจะถอยเหมือนเดิมครับ อ่า ใส่เกียร์ เหยียบเบรกก่อน แล้วก็ลงมาที่ตัว R แล้วก็ปลดเบรกมือนะครับ แล้วเราก็ถอย นะครับ แล้วเราก็ถอย มันจะเป็นการช่วย save ในระดับหนึ่งนะครับ อ่า อ่า ถ้าเราจะถอย อย่างนี้นะครับ ปื๊ดก่อนที่เราจะถอยเราก็ต้องดูแบบว่าอันนี้ก่อน อ่า แล้วเราก็ตบลงดีนะ ถ้าสมมติว่าเราจอดถอยได้ที่แล้ว แล้วเราก็ตบดีไอ้ตบเกียร์ N พูดดิ อ่า ถ้าเราจะเดินหน้าก็เหมือนเดิมครับ เหยียบเบรก ลงดีครับ อ่า ลงดี เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขอคาดเข็มขัดก่อนสักครู่หนึ่งครับ รถรุ่นนี้ขับดีนะ ผมไม่เคยขับ หนึ่งจุดหก อันตี้ หนึ่งจุดหก ที่แบบอัตราเร่งดีๆเลย คันนี้ผมเพิ่งเอามาเป่ากองนะ มาเป่าที่ อ่า สักเทียนทะเลซอยเจ็ดนะครับ แต่ที่อื่นก็คงจะหาที่เป่าเนาะ เอาแบบ เอาแบบลมนั่นนะฮะ นั่นนะแบบลม แต่อันนี้มันซูมไม่ได้นะ ทุกคน เพราะว่าผมใช้เลนส์วาย อ่ะ ถ้าผมจะออกตัวปุ๊บ ผมเหยียบเบรก ดึง N นะครับ ทำไมต้องเหยียบเบรกแล้วดึง N เพราะอะไรครับ เพราะว่าเรานั้น อ่า มันจะป้องกันการพุ่งได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอจบก่อนนะครับ มีสายเข้าครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย